ขอบคุณคุณเบส โอเคได้แล้วเนาะโอเค เสียงได้แล้วเนาะ ไปดู สามสองหนึ่ง สวัสดีค่ะคุณกั๊ก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกั๊กหรือกั๊บคะเนี่ยอันนี้
สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นกัดอยู่ครับ
อ๋อโอเควันนี้บรรยากาศบวงสรวงดูอบอุ่นมากเลย
ใช่ครับ
อืมเป็นไงบ้างเป็นครั้งแรกเลยป่ะที่ได้เจอพี่ๆเขาแทบจะทั้งหมดเลย
ใช่ครับผม เอ่อทั้งหมดไหม เกือบ เอ๊ะหรือทั้งหมด ไม่ยังมีบางคนด้วยครับที่อาจวันนี้อาจจะไม่ได้มาครับผมแต่ก็ดีใจมากที่ได้เจอพี่ๆนักแสดงเยอะขนาดนี้ครับ พี่ๆทุกคนก็เก่งแล้วก็น่ารัก แล้วก็ต้อนรับอบอุ่นมากๆเลยครับผมเพราะเราก็ถือว่าเป็นป้ายแดงสำหรับช่องสามเหมือนกันครับ
อืม อืมรู้สึกได้ว่าแบบเอ้ยทุกคนดูเอ็นดูน้องใหม่ของกัฟ
อืมใช่ครับ ก็พี่ๆอย่างที่บอกพี่ๆเขาน่ารักพี่ๆเขาแบบ
อืม
friendly ชวนคุยตลอดเลยครับ
อืม พูดถึงเรื่องกัฟในเรื่องเนาะ character เนี่ยเหมือนจะต้องเป็นช่างแต่งหน้า
ใช่ครับ
อันเนี้ยไปฝึกมายังไงบ้างคะตอนนี้
ก็จะมีการเวิร์กช็อปแต่งหน้าครับผมแล้วก็จะมีครั้งหนึ่งให้แบบพี่เดีย
อืม
ไปไปที่คอนโดไปแบบช่วยสอนแต่งหน้าให้ครับ
อืม อืมแล้วคิดว่าไอการแต่งหน้าเนี่ยอะไรมันยากที่สุด
สำหรับตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่
ติดติดขนตาครับ ยากมากเป็นอะไรที่ยากมาก ติดไงก็ติดไม่ได้ครับ
ติดยังไงนะ
ติดขนตาเนี่ยต้องใช้เขาเรียกเป็นที่หนีบแหละครับหนีบขนตาแล้วเสร็จปุ๊บก็เอากาว
อืม
ทา
อืม
แล้วก็ มองกระจก
ค่อยๆเออ
ก็ต้องวางปลายแล้วกด
เออ
ซึ่งมัน คนคนมันไม่เป็นนะ <laughs> มันก็จะมีความแบบเงอะงะเงอะงะนิดนึงเราก็ต้องไปฝึกเพิ่มด้วยครับ
อืมเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมผู้หญิงแต่งหน้า
เข้าใจครับเข้าใจครับ
นาน
เข้าใจมากเลย
อันนี้เป็นเรื่องแรกกับพี่เจนนี่เลยความตื่นเต้นของเราเนี่ยเลเวลหนึ่งถึงสิบเนี่ยเลเวลไหน
ตอนเจอครั้งแรกให้เก้าเลยครับ
อืม
เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ว่าพี่เจนนี่ก็เป็นแบบนางเอกเบอร์ต้นๆของประเทศมาอยู่แล้ว เคยเล่นหลาย ๆ เรื่องมาแล้วและทุก ๆ เรื่องก็คือทำมาได้ดีทุก ๆ เรื่องเลย แล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องแรกของเราเหมือนกัน แล้วเราก็ต้องกลับมาเจอพี่เจนนี่เลย แล้วก็โอ้ว้าว
อืม อืม
ยอดไปเลยครับผม
พี่เขามีสอนเทคนิคอะไรเราบ้างไหม
สอนเยอะครับ เพราะว่าอย่างบางทีอย่างเงี้ยเรารู้สึกตั้งใจไปเหมือนกับว่าเราอยาก
อืม
เรามีสมาธิแบบ concentrate กับมันมากเกินไปครับผมทำให้พอเราแบบ แสดงออกมาอย่างเงี้ยมันทำให้ดูแบบไม่เป็นธรรมชาติ ดูฝืนธรรมชาติ พี่เขาบอกว่าเราไม่ต้องไปเกร็งเราไม่ต้องไป ขนาดนั้น เราแค่แบบทำความเข้าใจแล้วก็ปล่อย flow ไปกับมันก็พอ
อืม ส่วนเรื่องแฟนๆคาดหวังหุ่นตอนนี้มีฟิตหุ่นเป็นยังไง six pack เจ็ดแพ็คแปดแพ็คมายัง
ลองจับดูไหมครับ
อืม <laughs> ได้เหรอ ตอนนี้มือคือมาแล้วนะ มือเข้ามาแล้วนะ
ต้นปีจ้ะ
อืม อ่า ผู้จัดการบอกแล้วต้นปี ต้นปีคือมาเหรอคะ
ต้นปีเริ่ม
ยังไม่เริ่มเลยเหรอเนี่ยปีแล้วนะ
ต้นปีไม่ไม่ทำแล้วครับ
เออ
เลิกเป็นดารา
อ่ะนะ เราก็คาดหวังกันไปเนาะว่าจะมีเจ็ดแพ็คแปดแพ็คเนาะ
ครับ อาจจะออกมาสิบสองแพ็คเลย
เออ ขึ้นไปยันอกเลยจ้า
<laughs>
อ่ะ ไม่พูดไม่ได้เลยวันนี้ฟู้ดทรัค
ครับ
เยอะมากคุณ
เยอะจริงครับผมยังตกใจเลยครับตอนนั่งรถเข้ามา
อืม
แบบตอนแรกเราก็เห็นแบบตั้งแต่ปากทางตรงนู้นเราก็ขับเข้ามาเรื่อยๆโอ้โหยันสุดนู่นเลยยังไม่หมดอีก
อืม อืม
นับไปนับมาก็ยี่สิบเจ็ดคัน
อืม
ครับ
พี่ๆเขาต่างพูดกันว่า เฮ้ย นี่งานกาชาดเปล่า สอยดาวอยู่ตรงไหนจ๊ะ โอ้
<laughs> ใช่ครับเหมือนอยู่นะครับผมเพราะว่าของกินเยอะขนาดนี้ก็เรียกว่าเป็นศูนย์อาหารก็ได้ครับ
อืม อยากจะบอกอะไรคนที่เขาส่งมาไหม
ผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณพี่แฟนคลับมากๆเลยครับทั้งพี่ๆแฟนคลับชาวไทยแล้วก็ inter fan เลยครับผมที่สนับสนุนแล้วก็ support แล้วก็ส่ง food truck มาอย่างนี้นะครับให้พี่ๆนักแสดงพี่ๆทีมงานได้อิ่มท้องกันครับผม
อ่ะ อันนี้แฟนๆ ฝาก ฝากมาบอกเนาะ บอกว่ากลัฟสู้ๆนะ พักผ่อนบ้าง แล้วก็ทานข้าวเยอะ
ได้ครับ
ๆ อ่ะ โอเคได้นะ
<laughs>
<laughs> อ่ะ เอ่อ อยากบอกอะไรหนึ่งประโยคเกี่ยวกับทุกคนที่จะได้ดูละครเรื่องนี้
อ่าหนึ่งประโยคเหรอครับก็หลายประโยคได้ไหมครับ
อ่ะ ได้เลย มา หนึ่งพารากราฟ
<laughs> ก็ละครเรื่องนี้นะครับผมก็ครบรสมีทั้ง comedy มีทั้งดราม่านะครับแล้วแล้วก็มีทั้งเออโรแมนติกนะครับผมก็จะมีหลากหลายอารมณ์นะครับให้ติดตามแล้วก็ตัวละครทุกๆตัวเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเนื้อเรื่องทั้งหมดไงก็อยากให้ติดตามทุกๆตอนนะครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ถ่ายรูป insert ขอเท่ๆ ไม่เอาสองนิ้ว เออ เท่ๆ ให้มันรู้ไปว่าเท่น่ะ ยังไง
คาราบาว
คาราบาว แม่ฝากถือหน่อยสิ
ฮะ
เท่ไหมครับ
ก็คือมีอยู่หน่อยนึง
ท่านรู้สึกยังไงคะ <laughs> และข้าวน้ำใหม่
นักข่าวหน้าใหม่ ก็คือเปลี่ยนไปเรื่อยๆเหรอเลย
เป็นไปตามฤดู
โอเคค่ะ